อยากได้ฟังที่เสียงคุณเหมียวมันนะเมื่อกี้ขายอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวหนึ่งร้อยสามสิบสามบาทเท่านั้นนะครับลดถูกมากนะครับไปกันได้
ครับ มะเหมี่ยวจะไปวันไหนครับเนี่ยแบบผมเป็นแฟนคลับคุณพัชยา
คุณมะเหมียวรักษาสุขภาพอยู่เออเดี๋ยว
อ๋อโอเค
แต่ว่าพิธีกรคนอื่นๆก็จะแวะเวียนไป
ผมชอบคุณวีระนันท์มันเดินไปวันไหน
ไปมาแล้วไป
ไปมาแล้วเดี๋ยวก็ไป
ไปมาแล้ว
มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปอีกเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวเดี๋ยวนัดกันไป
อีกเดี๋ยวก็ไปอีก ฮะคือไป
คุณปื้มจะผมชอบคุณปื้มคุณปื้มไปวันไหน
ควงกันไปสิ
อ๋อปื้มไม่ไปเหรอ
ไปมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ค่อยนัดคิวเดี๋ยว
โอเค
เราให้น้องสุเป็นคนจัดคิว
ถ้าพูดอย่างเงี้ยคือเขาไม่ไป
ดูได้ไง
ก็พูดอย่างเงี้ยยิ้มอย่างเงี้ย
เมื่อวานเมื่อวานมีแววท่าทางจะไปอยู่
ไม่ดู เออสนใจไง
ไม่ว่าจะไปอยู่
อ่าอ่าแต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่
เออ
ถ้าปื้มไม่ไปเนี่ยกระบอกน้ำยื่นอย่าเอามาวางที่นี่อีกเลย
เออของหมดละ
<laughs>
เราเวอร์ชันใหม่เราเวอร์ชันใหม่
อ๋อเหรอ
เออ
เอาเขาจริงๆเนี่ย เอออ๋อเป็นล็อตสองไม่ได้ออกแบบใหม่เหรอจริงๆเห็นไหมว่าขายได้
ขายทำไมคิดว่าขายไม่ทำไมคิดว่าขาย
กระติก
โอ้นี่พูด
ไม่ได้
ไม่ใช่คือ
อันนี้คือบุลลี่อันนี้บุ
เดี๋ยวเดี๋ยวบุลเล่
มันไม่มันไม่เกินเดี๋ยวตั้งแต่ออกมาเนี่ยไม่เกินสามเดือนเองก็หมดแล้วของอ่ะ
ลลี่อันนี้ยิ่งกว่าบุลลี่
เออคือ
เพราะนั้น
ทำไมมีแต่คนบูลลี่
อ่ะ อ้าวเห็นไหมของก็ขายได้แต่ว่านี่ผมถามเลยว่าประเทศไทยเนี่ยเราซื้ออาวุธมันเยอะแยะมากมายไม่ใช่เหรอเราจะมีระบบ แบบว่าตอบโต้ทางอากาศเป็นยังไงบ้างคุณสุวัฒน์อาจารย์ศิโรตม์
ให้คนนี้ก็แล้วกันเขาจ้องแล้วเนี่ย
ไม่คือคือมันมีข่าวที่ออกมาวันก่อนใช่ไหมครับว่ามันมีการสู้รบระหว่างกองกำลังของรัฐบาลเมียนมากับกองกำลังต่อต้านแล้วเครื่องบินของเมียนมาเนี่ยบินเข้ามาในฝั่งไทยเพื่อ
อืม
ฮะ
ที่ตีวงแล้วก็ยิงฐานที่มั่น
ฮะ
ผมถามว่าแล้วคุณเราปล่อยให้เขาเข้ามาได้ยังไงตั้งสิบห้านาทีนะ
ฮะในทางทฤษฎีแล้วมันเท่ากับว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังยิงผู้ลี้ภัย
เออ
ยิงกองกำลังที่ต่อสู้
ใช่
ไม่ใช่เพราะเขายิงในน่านเราน่านน้ำเรา
แล้วแล้วคราวนี้เข้ามาลึกด้วยต้องตอนอธิบายท่านผู้ชมว่าเข้ามาถึงเขตตัวอำเภอพบพระ
น่านฟ้าเรา
ใช่
คือเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมีล้ำๆมาบ้างตามแนวชายแดนแบบแบบลูกหลงแบบมั่วนิ่ม
อืม
สักสามเดือนก่อนเคยมีอย่างนี้ครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นคือแบบแนวชายแดนมากไงแต่คราวนี้มาถึงตัวอำเภอพบพระนะครับ
อืม อืม
เข้ามาถึงตัวอำเภอนะครับ อันนี้มันมากไปแล้วมิงออนไลน์
อืม นั่นไง
คือมันมาถึงอำเภอแล้วนะ
เออนี่คือการรุกล้ำอธิปไตยไทยนะครับ
คือ ชัดเจนแล้วถ้าอย่างเงี้ย
เออ คือถ้าเกิดเป็นกรณีอย่างจีนกับไต้หวันที่มันไปไปทับซ้อนกันในพื้นที่ทางทะเลนั่นน่ะมันอีกเรื่องนึงแต่นี่นี่คือเข้ามาในพื้นที่ทางอากาศของเราจำได้ไหมว่าตอนก่อนหน้านี้เนี่ยไอ้สนามบินเบตงแค่เครื่องบินจะไปกลับรถกลับเครื่องบินในฝั่ง
อืม อืม แต่ อืม
มาเลเซียยังไม่ได้เลยอะ
เออใช่แล้วผมว่าเคสนี้คนก็ตั้งคำถามเยอะว่ากองทัพทำอะไรใช่ไหมมันก็เป็นประเด็นว่ากองทัพจัดการช้าหรือเปล่าหรือว่าแม้กระทั่งแอบรู้กันหรือเปล่า
เออ อืม อืม
อ่ะอย่างเครื่องบินต่างชาติเข้ามาอย่างเงี้ยเกิดอีกหน่อยมันเข้ามาแล้วมันขับมาถึงอยุธยามาทิ้งระเบิดหรือเข้ามาถึงกรุงเทพทำไงอ่ะ
อืม
คือไม่เมื่อวานเมื่อวาน
คือคราวหน้าเกิดมันไม่จบแค่พบพระมันเกิดบินมาอย่างเงี้ย
เมื่อ เมื่อวานรายการของมติชนนะฮะเขาบอกว่าไอ้มิกยี่สิบเก้าเนี่ยนะฮะความความอะไรนะ
เออ อืม
speed ของมันเนี่ยอยู่ที่สองพันสี่ร้อย
อืม
กิโลเมตร
อืม
เท่ากับสองมัคเนี่ยนะฮะ สองพัน
เออ
อืม
ต่อชั่วโมง
เออ
อืม
ความก็คือว่าถ้าเขาบินจากจุดนั้นเนี่ยนะเข้ามากรุงเทพแล้วบินกลับ
อืม
ภายในเวลาสิบห้านาที
อืม
อ้าวแล้วเธอก็
เท่ากับเวลาที่เขาลุกเข้ามาในประเทศไทย
ใช่
อ๋อ
แปลว่าไอ้เวลาที่เขาลุกเข้ามาในน่านฟ้าประเทศไทยเมื่อวานนี้นะนะ
เท่ากับไปถึงกรุงเทพเลย
บุกไปถึงกรุงเทพได้แล้วบอมมาแล้วเรียบร้อย
ใช่
อ้าว
บินกลับแล้วด้วย
ก็ก็มันก็จะกลายเป็นคำถามว่ากองทัพไทยทำอะไรแล้วเวลาซื้อเครื่องบิน
อืม
ชอบบิวว่าซื้อไว้เพื่อแบบต่อต้านเวลาต่างชาติลุกรานเรา
อืม
ต่างชาติเข้ามาในดินแดนของเราเข้ามาน่านน้ำเราเข้ามาน่านฟ้าเราคราวนี้เข้ามาของจริง ยิ้มยิ้มไม่ทำอะไร
เออ
นี่แหละคือคำถามในใจประชาชนว่าเวลาขอซื้องบซื้อเครื่องบินเราต้องมีเพราะอีกหน่อยคนมันลุกรานเรา
เออมี มีไว้เขาเกรงใจด้วย
เออแล้วนี่เขาเกรงใจไหมล่ะ
ก็ไม่ได้เกรงใจอะไร
อ่าแล้วอย่างอย่างพม่าอย่างเงี้ยคนไทยพลเอกประยุทธ์ชอบบิวว่ามายึดไทยยึดอยุธยาของไทยมารังแกคนไทยคราวนี้เครื่องบินรบพม่าของจริงบินเข้ามาในดินแดนประเทศไทย
อืม
ไม่เกิดอะไรขึ้นในประเทศเรานี่ขนาดนั้นเลยครับตอนนี้
อืมแต่ว่าก็
ผมว่าผมว่าสมัยพระนเรศวรท่านก็คงไม่ปล่อยให้ทำได้ขนาดนี้นะ
อืม
นี่คือ
นี่เนี่ยก็แบบแล้วคนก็เก็บภาพได้ขนาดนี้
คือกองกำลังต่างชาติเครื่องบินรบต่างชาติบินเข้ามาในประเทศไทยนะครับ
ใช่แต่ว่ากองทัพอากาศเขาบอกว่ามีคำสั่งส่ง เอฟ สิบหก นะฮะสองเครื่องขึ้นลาดตระเวน
ครับ ขึ้นไปเมื่อวานขึ้นไปก็เขากลับไปแล้ว
เออเขากลับไปแล้วไง
อืม
กลับไปเรียบร้อยแล้วกลับฐานนอนนอนอยู่บ้านแล้ว
อืม
อืม
ยิงกันไปเรียบร้อยแล้ว
ไปแต่ว่าคราวนี้พอไปถึงท่านผู้นำท่านนายกรัฐมนตรีมีวันนี้คนไปถามไงถามว่าอ้าวแล้วแล้วที่เครื่องบินของพม่าเข้ามาเนี่ย
ท่านผู้นำนี่ต้องย้ำว่าคุณคนนี้เขาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมด้วยนะ
ใช่
แล้วเขาชอบเป็นคนบิวว่าคนไทยต้องปกป้องชาติรู้รักสามัคคีอย่าให้ต่างชาติรังแกเรานะ
เมื่อกี้เรานี่ไปคุยกับคนแก่หมดเลยนะเห็นไหมไม่งั้นเราถูกลุกล้ำดินแดนเราถูกอธิปไตย
เออ อันนี้ลุกของจริงแล้วเนี่ยเป็นไงรัฐมนตรีกลาโหมท่านว่ายังไง
ก็ก็บอกว่าพม่าเขายอมรับว่าเขาลุกล้ำแต่ขอโทษมาแล้วไม่ได้ตั้งใจ ลุกยอมรับว่าลุกล้ำยอมรับว่าเข้ามาแต่ไม่ได้ตั้งใจ
อืม เข้ามาถึงอำเภอพบพระไม่ได้ตั้งใจ
เข้ามา เพียงเขาเขาต้องมาตีวงเลี้ยวเลยต้องมาตีวงในประเทศไทย
ผมไม่อยากด่าเยอะผมไม่อยากมีอีกคดีหนึ่งนะครับแต่ผมว่าเรื่องนี้เนี่ย
เฮ้ยคุณชูวัฒน์ด่าไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
คือ
ไม่ของของผมด่าเนี่ยมีคดีได้
อ่านฟังเสียงก่อนฟังเสียงดูก่อนว่าว่าว่าได้รับการชี้แจงจากพม่าว่ายังไงบ้างครับ
เขาขอโทษมาแล้วนะเขาไม่ได้ตั้งใจเจตนาหรอกอันนี้มันตีวงเลี้ยวมามันเข้ามาในเขตไทยนิดหน่อยแล้วก็เครื่องบินเราขึ้นไป นะเพื่อ warning เขาแล้วมันก็ทำมันก็เป็นมาตรฐานก็ทำแบบนี้แหละนะวันนี้ทางผู้ที่ทูตทหารก็ได้คุยทางนู้นแล้วเขาก็ขอโทษมาอะไรมานะตัวประเทศก็คุยกันแล้วนะ นี่แหละคือสิ่งที่มันเป็น เขาเรียกอะไรล่ะ มันเป็นเรื่องที่มันมันมองดูเหมือนเป็นเรื่องใหญ่ แต่มันขึ้นอยู่ว่าเราจะทำให้เรื่องเรื่องเรื่องใหญ่มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกไหมไงเพราะฉะนั้นวันนี้เราเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดี ต่อกัน อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมีอะไรก็พูดคุยหารือกัน สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เราก็จะมีสมรรถนะที่พอเพียงที่จะจะอะไรป้องกัน อธิปไตยเราไว้ได้นะแต่วันหน้าเราดูที่ว่าเราเรามีความเข้มแข็งทันสมัยเพียงพอหรือไม่ในอนาคตไว้ด้วยนะก็ฝากด้วยก็แล้วกันนะไม่ใช่เรื่องใหญ่โต
ไม่ใช่เรื่องใหญ่โต
มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตถ้าผมไม่สมาทานไอ้ความเชื่อเรื่องเขตแดนนะนะผมก็ไม่ได้มีปัญหา
เฮ้ยแต่แต่แต่ผมว่าเรื่องนี้ใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงคือผมคิดว่าเรื่องนี้นะฮะหนึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับระบบเรดาร์อะไรเลย
คือ เออ
อืม
เพราะว่าเฮลิคอปเตอร์ในการที่เขาถล่มกันมาเนี่ยนะมันอยู่ตรงนั้นเนี่ยอยู่ตรงชายแดนเนี่ยมามาหลายวันหลายนานหลายวันแล้ว
หลายนานแล้วเออเขาสู้กันมานาน
คุณจะต้องเตรียมพร้อมอยู่แล้วว่ามันอาจจะเกิดโอกาสที่จะเข้ามาเพราะนั้นเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรดาร์เลยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะประสิทธิภาพในการทำงานของคุณ
อืม
สองก็คือสมชให้สัมภาษณ์ว่าแผ่นดินไทยเนี่ยมันเป็นตรงนั้นเนี่ย
เป็นจะงอย
จะงอยแคบๆยื่นเข้าไปในเมียนมา
แล้วไงอ่ะ
แปลว่าอะไรแปลว่าดินแดนไทยไปลุกล้ำความสะดวกในการบินของเขาเหรอ
เออ
คือ
เป็นติ่งเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอฮะ
คือคือผมว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันมันมีประเด็นมานานแล้วว่าถ้าพม่าจะตีกะเหรี่ยงเนี่ยต้องตีผ่านฝั่งไทย
อืมเพราะมุมมันได้
ใช่แต่ว่ามันไม่เคยมีรัฐบาลไหนในอดีตเขาปล่อยให้ทำแบบนี้ไง
นั่นไง
เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นไม่ได้คือคุณจะมาอ้างไอ้ที่พูดจริงๆผมว่าที่พลเอกประยุทธ์พูดแล้วคนไม่พอใจเนี่ยนะเพราะว่า พลเอกประยุทธ์ไม่ได้พูดเหมือนเป็นนายกไทยกับรัฐมนตรีกลาโหมไทยแต่พูดเหมือนกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยชื่อมิงออนไลน์แล้วเป็นรัฐมนตรีกลาโหมพม่า
อืม เออ
คือถ้าเป็นรัฐมนตรีกลาโหมไทยหรือว่าเป็นนายกประเทศไทยต้องพูดว่าดินแดนของไทยเครื่องบินรบต่างชาติกองกำลังต่างชาติลุกล้ำไม่ได้
อืม
นะครับแล้วแล้วเรื่องนี้ผมคิดว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่ชายแดนรู้อยู่แล้วว่าพม่าต้องการตีฐานกะเหรี่ยงโดยใช้การโจมตีจากฝั่งไทยแต่ในอดีตเขาไม่ให้ทำกันแล้วเรื่องนี้ผมไม่รู้ว่าถ้าเอาถ้าผมเป็นสสในสภานะ
อืม อืม
ผมเอาเรื่องนี้เข้าสภาแน่นอนผมจะมีความหวาดระแวงขั้นสูงสุดว่ามันมีการรู้เห็นเป็นใจกันหรือเปล่าเพราะว่าหลายครั้งที่มีการโจมตีจากฝั่งไทยเป็นการโจมตีจากเนินบางจุดของฝั่งไทยก็
ต้อง
อืม
ถูกตั้งคำถามมากแล้วว่าผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยปล่อยให้พม่ายิงกะเหรี่ยงจากฝั่งไทยหรือเปล่า
รู้ ใช่รู้เห็นเป็นใจ
ครับ
ในอดีตเนี่ยแค่การยิงจากบางจุดเนี่ยนะจากฝั่งไทยคนก็ด่ากันทั้งโลกแล้วเพราะว่าประเทศไทยไม่ใช่ฐานทัพของพม่า
อืม
คุณจะมายิงกะเหรี่ยงจากฝั่งไทยไม่ได้
ใช่คือ
แล้วตอนนี้ใช้เครื่องบินเข้ามาแล้วเข้ามาถึงเขตพบพระมันเกินไป
เพราะฉะนั้นประเด็นเนี่ยมันจึงไม่ใช่เรื่องเขตแดนแบบเขตแดนไทยศักดิ์สิทธิ์อะไรแค่นั้นแต่ว่าประเด็นคือเขาใช้เขตแดนไทยในการฆ่าคน
ถูกต้องไงเออคือไม่ใช่แค่ลุกล้ำมาธรรมดาแต่ว่าลุกล้ำมาเพื่อตั้งตั้งวงแล้วก็ไปยิงกลับเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้ไง
อืม อืมอืมแล้วรัฐบาลรัฐบาลอื่น
ถ้ากับว่าเป็นแล้วกับกลายเป็นสมรู้ร่วมคิดหรือเปล่า
ใช่แล้วรัฐบาลอื่นในอดีตก็ไม่เคยมีใครทำนะ
อืม
รัฐบาลทหารในอดีตก็ไม่มีใครกล้าทำขนาดนี้นะเผด็จการทหารอื่นก็ไม่มีใครทำขนาดนี้นะ
อืม
รัฐบาลปีสี่เก้าคุณสนธิบุญยรัตน์หรือว่าท่านสุริก็ไม่เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้นะที่แบบปล่อยพม่ามาบินเข้ามาในประเทศไทยเครื่องบินรบบินเข้ามา
อืม
เพื่อยิงกะเหรี่ยงจากฝั่งไทยเนี่ย
อืม
เฮ้ยประเทศไทยตอนนี้มันตกต่ำขนาดนี้เลยกลายกลายเป็นประเทศที่เครื่องบินรบต่างชาติจะบินเข้ามาเพื่อยิงคนอื่นจากฝั่งไทยทางไหนก็ได้
ครับ ก็ได้
จะไม่รู้เลยเหรอ
ผมไม่เชื่อ
เออผมก็ไม่เชื่อผม
ผมไม่เชื่อ
เออ
ว่ารู้รู้อยู่แล้วมีโอกาสที่เขาจะเข้ามาแล้วก็ใช้ฝั่งเนี้ยในการแบบเออทีเผลอพูดง่ายว่ามันเหมือนกับว่าเขาก็ตั้งใช่ไหมว่านี่เป็นเขตแดนไทยเวลาสู้รบกันก็กูมาเล่นข้างหลังอ่ะ
ไม่แล้ว เออ
คือถ้าบอกว่าไม่รู้เนี่ยแสดงว่าสิ่งที่รัฐบาลนะครับบอกว่ามีความสัมพันธ์อดีตกองทัพพม่าคุยกันดีเจรจากันทุกเรื่องเนี่ยหนึ่งก็คือรัฐบาลหลอกเรา
มัน ไม่ต่างกันอ่ะ
สองก็คือรัฐบาลโง่ถูกพม่าหลอก
หรือ หรือ
เขาไม่
อืม
ร่วมมือกัน
แยแสเลย
เออ เนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นทางใดทางหนึ่งคือรัฐบาลหลอกเราอันที่สองคือรัฐบาลเราโง่ถูกพม่าหลอกอันที่สามคือสองฝั่งร่วมมือกันหลอกคนทั้งโลก
ถูกป่ะเออ อืม เอออันนี้หรือเปล่า
อันนี้แหละคุณจะตอบคำถามกับคนทั้งโลกยังไง
อืม
ใช่ไหมมันไม่ได้อยู่ในวิสัยที่คุณป้องกันไม่ได้อะไรเลยหรือว่าไม่รู้เลยเขารบกันอยู่ตรงนั้น
แล้ว แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องปกติด้วยนะครับคือเราก็มีคณะกรรมการชายแดนเจรจากันตลอดระหว่างกองทัพก็มีบทบาทนะครับเวลาแก้ปัญหาได้ดีมันก็มีแต่ว่าในเคสนี้เราชอบบอกว่าคณะกรรมการชายแดนเนี่ยคุยกันรู้เรื่องเนี่ย ถ้ามันมีการส่งกองกำลังส่งส่งเครื่องบินลุกล้ำเขตไทยเนี่ยมันไม่คุยกันคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วอะ
อืม
ถ้าเป็นประเทศที่ผู้นำกองทัพหรือว่าผู้นำประเทศหรือรัฐมนตรีกลาโหมเขาเข้าใจเรื่องความสำคัญของความมั่นคงของชาติจริงๆนะครับมันยิงกันแล้ว
จริง
นี่มันเครื่องบินรบนะครับมันไม่ใช่โดรน
แล้วมันเกิดมันเกิดขึ้นในหนึ่งวันที่ผู้นำกองทัพไทยเนี่ยไป
อืม
ไปเจอที่มาถูก
เจอมินออนไลน์ด้วยนะ
อืม
ต้องอืม
ผมว่าถ้าผมอยู่อยู่ในสภาผมจะเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ผู้มีอำนาจของไทยรู้เห็นเป็นใจ
อืม
ยักคิ้วหรือตาปล่อยให้เกิดขึ้นแบบนี้หรือเปล่า
อ่ะแล้วก็วันเดียว
แล้วมาตรการตอบโต้คืออะไรแล้วคราวหน้าจะมีอีกไหม
อืม อืมแล้ววันเดียวกันนี้นะครับกองทัพเรือก็ได้รับการอนุมัติจากกระทรวงกลาโหมครับเซ็นซื้อโดรนนะครับเป็นอากาศยานไร้คนขับประจำฐานบินชายฝั่ง มูลค่าทั้งสิ้น สี่พัน ล้านบาท
คือถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่จำเป็นต้องให้งบพวกนี้ละ
อืม
คือถ้าคุณของงบซื้อเครื่องบินรบของงบซื้อโดรนโดยอ้างว่าเพื่อปกป้องน่านฟ้าไทยน่านน้ำไทยแต่พอมีภัยคุกคามของจริงคุณใบ้กินก็ไม่ต้องขอเงิน
ไม่ได้ใช้อะไรเลย อืม อืม
แปลว่าคุณหลอกประชาชนแล้วนี่ คือที่ผ่านมาประชาชนก็อึดอัดกับงบเครื่องบินรบใช่ไหมอึดอัดกับงบทหารมามากแล้ว
อืม
แต่ทุกครั้งที่เราอึดอัดเนี่ยกองทัพหรือพลเอกประยุทธ์ก็จะบอกว่ามันจำเป็นเพื่อให้ต่างชาติลุกลานไทยเพื่อให้ต่างชาติเกรงใจไทย
อืม
แล้วเครื่องบินรบจากมิงออนไลน์เข้ามาในประเทศไทยเข้ามาเกือบถึงเขตอำเภอตัวอำเภอเลยเนี่ยนะอันนี้ไม่ใช่ความเกรงใจแล้วนะครับ
อืม
มันไม่ใช่การบินเฉี่ยวอย่างในอดีตที่พูดกันนะครับต้องย้ำว่าคราวนี้จุดที่มันเข้ามาเนี่ยมันเข้ามาลึกแล้วเด็กไทยก็วิ่งหนีตายกันทั้งโรงเรียนพลเอกประยุทธ์เวลาพูดอย่างนี้ไม่สงสารเด็กเลยเด็กเล็กๆเออเด็กเล็กๆมันต้องวิ่งลุงหลงลุภัยขณะที่ผู้นำประเทศบอกว่าเฮ้ยซื้อไปเลยปกป้องประเทศเราจากพม่าปกป้องประเทศเราจากอิรักศัตรูขอตังค์ซื้อเครื่องบินรบขอตังค์ซื้อโดรนเอาเงินมาให้กู
เมื่อกี้เห็นภาพเด็กวิ่งไหมเนี่ยวิ่งกลับบ้านนะเออ เออ เออแล้วเมื่อกี้เขาเขา
แล้วถึงเวลาจริงเด็กมันต้องวิ่งหนีอย่างเงี้ย
เนี่ยวิ่งแบบนี้แล้วก็เออแต่ว่าเขาเขาขอโทษแล้วนะเขาไม่ได้ตั้งใจ
เขาไม่ได้
มันใช่
เรื่อง
ตั้งใจ
เหรอ
พวกนี้คำขอโทษไม่ได้
บังเอิญว่าตรงนั้นมันเป็นจะงอยแผ่นดินไทย
เออ
อย่างนั้นพลเอกประยุทธ์รัฐบาลก็บอกไปแล้วดินแดนตรงนั้นเราตัดให้พม่าไป
เออทำไมสลิ่มเงียบอ่ะจะคุณชูวัฒน์
เออ
ลุกลามอธิปไตยไทยนะเนี่ย
โอ้ยเอาอะไรกับเขตแดนเนี่ยน่านฟ้านักบินมันคงไม่เห็นหรอกว่าฟ้าตรงนี้เขตแดนมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวก็จะมีข้อแก้ตัวนั่นแหละแต่ว่านี่เป็นประเด็นใจกลางเลยผมคิดว่า
อืม อืม
จะตอบกับต่างประเทศยังไงคุณสมรู้ร่วมคิดหรือเปล่าเนี่ยผมว่าแก้ตัวยากนะ
ใช่เนี่ย ยากมากเลยนะเนี่ย
อืม
กลับมาที่เรื่องกัญชาดีกว่านะครับขณะนี้นะครับภาพที่ออกมาก็คือว่าบริเวณถนนข้าวสารเนี่ยเต็มไปด้วยกัญชาแล้วผู้ประกอบการบางส่วนก็ต้องการที่จะผลักดันให้ถนนข้าวสารเป็นฮับกัญชาเลยอาจารย์ศิโรตม์ไปมายัง
ครับ อืม ยัง
คุณคุณแต่ว่าคุณชัชชาติเนี่ยเขาบอกรับไม่ได้กับการที่เอากัญชามาวางขายกันบนถนนแบบนี้แต่ว่าคนที่ลงพื้นที่ก็คือคุณสุประชัยใจสมุทรแห่งภูมิใจไทย
ครับ อ่าแกว่าไงอ่ะ
ลงไปบนพื้นที่ ในข้าวสารบอกว่าโอ้คิดไว้อยู่แล้วล่ะว่าเหตุการณ์แบบนี้คงต้องเกิดขึ้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะกฎหมายมันยังไม่ออกมา
อืม อืม
คนก็คงทำกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอกฎหมายออกมาแบบนี้มันก็จะหายไป คุณชูวัฒน์อาจารย์ศิโรตม์คุณปล่อยให้เขาทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยออกกฎหมายไล่ตามย้อนหลังมันใช่เหรอ
อืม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 
เออ
ก็นี่เป็นปัญหาที่เขาไม่ได้เตรียมการอะไรเลยคุณก็รู้อยู่แล้วก่อนที่จะไอ้กัญชามันจะเสรีแบบนี้เนี่ย
นะ
ครับ
มันมีเวลาตั้งหกเดือนคุณก็ไม่ทำอะไรกับพรบสักอย่างหนึ่งกฎก็อะไรต่อเอาออกมาที่จะป้องกันไว้ก่อนก็ไม่มีสักอย่างหนึ่ง
อืม
มาถึงวันนี้มีแค่กระทรวงสาธารณสุขใช่ไหมฮะกฎเรื่องของกระทรวงสาธารณสุข
อืม อืม
อ่า
อืม
ไม่รู้ว่ามีบทลงโทษด้วยหรือเปล่าที่บอกว่าห้ามจำหน่ายกับคนอายุต่ำกว่ายี่สิบปี
อืม ครับ
อืม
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 ชัชชาติก็เมื่อวานก็บอกว่าก็กทมก็ไม่ได้มีอำนาจอะไรนะครับซึ่งก็ถูกแล้วเพราะกทมไม่มีอำนาจในการคุมเรื่องพวกนี้อยู่แล้วก็จะทำได้แค่ให้เทศกิจกับคนกวาดขยะถ้าเห็นก็ไปแจ้งความ
อืม อืมอ่าเอาเราฟังเสียงคุณสุประชัยที่ลงพื้นที่กันดูครับ
เราคาดการไว้แล้วครับว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้น บรรยากาศที่มันเกิดขึ้นนี้มันแน่นอนมันเกิดขึ้น วันนี้มันมีอยู่สองลักษณะ บางลักษณะเป็นลักษณะที่เป็นร้านนะครับเปิดเป็นร้านค้าเป็นเป็นอาคาร เป็นสัดส่วนอยู่แล้วมีผู้คนก็ไปซื้อกันเข้าแถวซื้อกันเลยตั้งแต่เช้าจนถึงสี่ทุ่มทุกวันเนี่ยตรงนั้นก็ส่วนหนึ่งทีนี้ก็เหมือนตอนนี้มีผู้พ่อค้าเร่ มาตั้งโต๊ะอย่างที่ข่าวที่ปรากฏกันอยู่นะครับแต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับพอในที่สุดกฎหมายเราออกมาเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนี้ ก็จะไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นต่อไปเพราะการการที่ใครจะนำสินค้าเกี่ยวเรื่องกัญชามาขายนี่มันต้องมีการขออนุญาตทั้งสิ้น นะครับ ช่วงนี้ยอมรับครับว่ามันเป็นสุญญากาศแต่เป็นสุญญากาศที่เราควบคุมได้ ในระดับที่คิดว่าน่าจะโอเค
อ่ะคิดไว้อยู่แล้ว
คิดไว้อยู่แล้วเป็นช่วงสุญญากาศ
อืม
อันนี้ประโยคนี้เดี๋ยวจะทัวร์ลงภูมิใจไทยนะครับ
เออ
ระวัง
แต่แต่พูดมาตลอดไม่ใช่เหรอว่าจะไม่ใช้กับสันทนาการตอนนี้ทำไมดูเหมือนว่าใช้ได้ล่ะ
อืม อืม
คิดไว้อยู่แล้วเหรอ
อืม
แต่ว่าเขาก็คืออย่างคุณสง่าเรืองวัฒนกุลนายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจถนนข้าวสารก็ได้รับคำยืนยันฮะว่าการจำหน่ายกัญชาไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายแต่ว่าการมวนขายแบบบุหรี่หรือพันลำไม่สามารถทำได้อยู่แล้วเพราะผิดเงื่อนไขส่วนพ่อค้าแม่ขายที่มาขายนั้นเป็นหน้าใหม่ไม่ใช่ผู้ค้าเดิมที่มีใบอนุญาตหาบเร่แผงลอยอย่างถูกต้องกัญชานั้นต้องมาจากแหล่งที่มีจดทะเบียนเป็นบริษัทอย่างถูกต้องจากกรมทะเบียนการค้าเพื่อเป็นการตรวจสอบคุณภาพเบื้องต้นเป็นในตัวไม่ใช่ว่าปลูกแล้วมาจำหน่ายได้เอง นะ
อืม
อืม
แต่ก็คือตอนนี้มันคงคนกลัวว่า <coughs> ที่วางขายกันนั้นน่ะ มันจะไปกันใหญ่และคุมไม่ได้
ใช่
อืมอืม
แล้วแล้วพอวันดีคืนดีพอคุณออกกฎหมายมา ร้านค้าเหล่านี้ต้องต้องต้องเปลี่ยนรูปแบบ คุณก็จะโดนว่าเอาทำร้ายผู้ประกอบการอีก
อืมอืม
ทำไมเราไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ให้มันชัดเจนว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้คือตอนนี้มันไปกันใหญ่แล้วไงอะไรทุกอย่างก็กัญชาเป็นไปหมดอ่ะ
จะ เอ่อคือกฎเนี่ยมันต้องมาพร้อมกับการประกาศปลดล็อก
อืม
เพราะนั้นคือสิ่งควรจะต้องเป็น
แต่นี่ดันปลดล็อกก่อนแต่ว่าไม่มีอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ทุกคนก็ทำอะไรกัญชาไปหมดเลยนะครับเลยทำให้ทางคุณทิชา
อืม
ณ นครผู้อำนวยการศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนบ้านกาญจนาภิเษกนะครับก็ยื่นหนังสือต่อคุณสุภชัยนี่แหละในฐานะเรื่องของการไม่เปิดสันทนาการและห้ามขายกัญชาแก่เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ห้ามใช้กัญชาในสถานศึกษาสถานที่ราชการศาสนาศาสนสถานอย่างเด็ดขาด
ครับ
ซึ่งคุณทิชาก็บอกว่าไม่ได้ต่อต้านนะการใช้กัญชาเพื่อการแพทย์แต่ไม่เห็นด้วยที่จะมีให้ใช้กัญชาโดยทั่วไป
อืม ใช่คือตอนนี้เนี่ยพอมันเริ่มมั่วเนี่ยคนก็จะเข้าใจหมดว่าเป็นการปล่อยให้แบบป่าเยิ้มข้างถนนเหมือนคุณณัฐวุฒิพูด
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าตอนแรกที่มันเกิดจากการผลักดันเนี่ยมันก็มีหมอจำนวนมากเห็นด้วยอย่างเช่น
อืม
หมอธีรวัฒน์เหมจุฑานะครับท่านก็เป็นคนที่ยืนยันว่ากัญชามันใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ได้นะครับสมาคมแพทย์แผนไทยต่างๆนานานะครับหรือว่าหมอพื้นบ้านจำนวนมากเขาก็ออกมาผลักดันเรื่องนี้กันคือตอนนี้เนี่ยมันเรื่องของทางการแพทย์มันถูกกลบแล้ว
อืม
มันถูกกลายเป็นคนมองว่าเป็นเรื่องของการปล่อยฟรีของการตายเยิ้มทั้งแผ่นดินแล้ว
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่นะคือต้องกลับไปเรื่องเดิมก่อนคือมันเกิดจากวัตถุประสงค์ทางการแพทย์แต่ว่าพอมาตรการในการปลดล็อกมันมาโดยปราศจากมาตรการในการควบคุมเนี่ยคนก็เลยไปมองว่านี่คือนโยบายตายเยิ้มทั้งแผ่นดิน
เออ ใช่ อะลองฟังเสียงของคุณทิชาแล้วก็คุณสุประชัยที่ออกมารับหนังสือกันดูครับ
ดังนั้นในนาทีนี้ประเทศไทยอยู่ในศูนยากาศการบังคับใช้กฎหมายกรณีกัญชา ซึ่งเราไม่แน่ใจว่า สภานิติบัญญัติเราเคยมีสถานการณ์แบบนี้ไหมที่ปล่อยให้เกิดศูนยากาศการบังคับใช้กฎหมาย เคยมีไหมคะท่านในอดีตอันนี้เราก็อยากรู้และถ้ามัน มันไม่เคยมีเนี่ยครั้งนี้มันเป็นความอัปยศของรัฐสภาไทยหรือเปล่ามันเป็นความอัปยศของนิติบัญญัติหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นข้อที่เราอยากจะถามเราไม่คัดค้านกัญชาทางการแพทย์ไม่คัดค้านนะคะเรื่องที่ผู้ป่วยจำนวนหนึ่งจะเข้าถึงสุขภาพของเขานะคะตามที่มีงานวิจัยเรื่องกัญชาอันนี้ไม่มีใครคัดค้านเลยทุกคนเห็นด้วย แต่ว่าเราคาดไม่ถึงว่าหลังจากที่ปลดล็อกกัญชาเมื่อวันที่เก้านะคะคนที่เปราะบางเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างหนักให้ช่วยคิดด้วยว่าจะทำอย่างไรกับกับด้านมืดของกัญชานะคะกับด้านที่เป็นแสงสว่างของกัญชาซึ่งมันมีทั้งสองด้านกัญชาคือดาบสองคมที่คมกริบทั้งสองด้านกรรมาธิการต้องคิดให้ออกเนาะ
ผมพูดในฐานะประธานกรรมาธิการมาตลอดว่าอะไรก็ตามที่ท่านเสนอมาผมรับและพร้อมที่จะบรรจุในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ เมื่อวานผมไปออกรายการทีวีอยู่ผมบอกว่าผมเป็นกรรมาธิการร่างกฎหมายมาเยอะและผมคิดว่ากฎหมายกัญชาที่ผมกำลังทำ จะเป็นกฎหมายที่ดีที่สุดที่ผมเคยทำมาในชีวิต เพราะผมจะทำให้ทุกอย่างมันเป็นประโยชน์ให้สังคมสบายใจคนไทยทุกคนได้ใช้ประโยชน์จากกัญชาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางการแพทย์หรือเรื่องเศรษฐกิจสองก็คือปกป้องคุ้มครองบุคคลที่ควรจะต้องปกป้องสามก็คือองค์กรระหว่างประเทศเห็นกฎหมายฉบับนี้แล้วสบายใจว่าเราได้ดำเนินการอะไรที่ไม่ขัดกับอนุสัญญาที่เราไปลงนามไว้ซึ่งนี้เป็นโจทย์ยากเมื่อกี้สักครู่เนี่ยท่านบอกว่าอาจเป็นช่วงอัปยศเนี่ยนะครับ ในความเป็นจริงผมไม่อยากจะบอกว่าอาจจะใช้ถ้อยคำซึ่งซึ่งท่านก็คิดของท่านแหละแต่ผมบอกว่าทุกเวลานาทีสภาของเราเนี่ยตั้งใจทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนมันมีความขัดข้องทางเทคนิคแล้วในที่สุดประเทศของเราจะผ่านช่วงนี้ไปได้ขออย่างเดียวครับ อย่ายืนอยู่นิ่งๆแล้วก็ด่า นิ่งๆแล้วตำหนิ ความจริงพวกผมทำทุกวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเอ่อต้องบอกว่า ไม่มีใครด่าทุกคนด่าเพราะว่าคุณไม่มีความชัดเจนไง
อ่า
ใช่ไหม รู้จะว่ายังไงแล้ว
ด่าด่าได้ไม่เป็นไรหรอกคือเป็นนักการเมืองประชาชนด่าได้อยู่แล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าก็ต้องรับผิดชอบคือถ้าเกิดทำโดยมีมาตรการควบคุมออกมาคู่ขนานปัญหาการด่าก็ไม่เกิด
อืม อืมอืม
ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่มีปัญหาไม่มีใครด่าถ้ามีปัญหาแปลว่า คนก็ต้องด่า
คือคือโอเคในแง่หนึ่งก็คือว่ากรุงเทพอาจจะเป็นแหล่งสวรรค์สำหรับการดูดกัญชาเสรีก็ได้ในแง่คือคุณอาจจะดึงนักท่องเที่ยวกลุ่มนั้นได้ซึ่งผมก็ไม่เชื่อว่าเยอะนะก็เป็น
อืม อืม อืม
เออ
อืม
กลุ่มที่
ผมก็ไม่เชื่อว่าเยอะ
เอ่อมีมีมีลูกค้าแน่นอนแต่กลุ่มนั้นเนี่ยคุณก็จะเจอปัญหากับรัฐของเขา
อืม อืม
เช่นอย่างที่เขาตั้งคำถามที่คุณชาชาติมาเล่าให้ฟังว่าเอกอัครราชทูตรัสเซียเนี่ยกังวลว่านักท่องเที่ยวรัสเซียเนี่ยจะซื้อสินค้ากัญชาจากไทยกลับประเทศ
นี่ไง
อันนี้หลายประเทศกังวลนะฮะ
แต่ใช่คือตอนนี้เออ
และคุณต้องเตือนนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดคุณมีผลิตภัณฑ์กัญชาอะไรไปเนี่ยบางทีคุณไม่รู้เพราะคือในประเทศไทยไม่ผิดกฎหมายแต่พอเอาเข้า
อืม
ประเทศเขาอะโดนจับขึ้น
ประเทศคุณเนี่ยมันผิด
แต่แต่ผมไม่ค่อยกลัวเรื่องนี้ผมว่าในฐานะเวลาเราเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยนะ
มาเนี่ย
เราซื้อของนอกประเทศกลับประเทศเราเราก็เราก็รู้ประเทศเรามันมีกฎหมายห้ามนะเรื่องนี้ผมไม่ค่อยกังวล
ไม่แต่แต่บางทีไม่รู้มันเป็นสารที่บางทีถ้าถ้าไม่
ยก
ใช่
ระบุอยู่ในนั้นเนี่ย
ยกเว้นแต่ว่าเออถ้าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งไงแต่แต่ว่าสมมติอย่างทั้งสองท่านเวลาไปเที่ยวอย่างเงี้ย
อืม
ไปซื้อของผิดกฎหมายเข้าประเทศเราเราก็รู้นะ
ประเด็นไม่ประเด็นก็คือว่ารัฐบาลเขาก็จะกังวลว่าถ้าคนของเขามาเที่ยวแล้วเอากัญชากลับเพราะฉะนั้นเขาก็จะบล็อกหรือพยายามจะไม่ส่งเสริมให้เรามาเขามาเที่ยวเราไง
เออ อืม
ผมผมไม่กังวลเรื่องนี้
ประเด็นคือคุณกำลังคิดว่าลูกค้ารายย่อยรายปัจเจกบุคคลเนี่ยโอเคเห็นประเทศไทยเป็นแดนสวรรค์แต่ขณะที่รัฐอื่นๆเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาก็ไม่อยากให้คนของเขามาสูบ
เสี่ยง
ผมนึกถึงอย่างอย่างเนเธอร์แลนด์เนี่ยมันก็ไม่มันก็ปล่อยให้คนใช้เฮโรอีนหรืออะไรก็ได้ในในอัมสเตอร์ดัมอะไรพวกนี้ใช่ไหมมันมันก็ไม่เกิดปัญหาว่าคนที่ไปอัมสเตอร์ดัมแล้วซื้อเฮโรอีนกลับมาประเทศไทยเราก็ไม่เคยได้ยินนะ
ใช่ ไม่แต่เขาก็มีเรื่องของเงื่อนไขของการขายการเข้าถึงไงแต่ว่าบ้านเราเนี่ยมันไปกันหมดเนี่ยถามว่าบางที่ถ้าเราไม่รู้ว่าหมูแผ่นตาสว่างกัญชาเงี้ยสมมติ
อ่าใช่ผมว่า ใช ใช่ผมว่าปัญหาอยู่ที่มาตรการควบคุมในประเทศเรามากกว่าไงซึ่งต้องรีบออกมาให้เร็ว
คือผมเองเนี่ยผมคิดว่าการสูบพวกนี้เป็นเรื่องเสรีนะหมายถึงว่าเป็นเรื่องที่แต่ละคนจะได้แต่ไม่ได้ถึงขนาดว่าปราศจากความควบคุม
อืม อืม
อืม
แล้วจริงๆมันมีผลกระทบในหลายมิติ
ถูก
อืม
ถูกถูก
เพราะว่ากัญชามันเป็นเสรีไม่กี่ประเทศแล้วจะเอาแบบถึงขนาดขายได้เป็นแดนสวรรค์เนี่ยมันมีไม่กี่ประเทศจริงๆแล้ว
อืม
ใช่
อ่า
คุณต้องอย่าลืมว่ามันจะมีเรื่องของการค้า image เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยมันไม่มันไม่ได้มีมิติเดียวว่า
อืม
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 แปลว่าเป็นแดนสวรรค์ก็เลยทุกประเทศก็ส่งเสริมให้มันประเทศไทยไม่จริง
อืมไม่ใช่จริงใช่เออ
อืมอืมคำว่าแดนสวรรค์มันมาจากไหนเนี่ยตกลงคือเขาแถลงหรือว่าอันนี้สื่อใช้คำนี้เองป่ะ ผมก็ไม่ได้ยินใครแถลงนะ
ไม่มีไม่มีไม่มีใคร
ไม่มีแต่ว่า
ใช่ไหม
แถลงหรอก
แต่ว่าภาพที่มันส่งออกมาจาก
เออ เออ
จากคนที่ทำให้กัญชาเสรีบอกว่า
เพราะฉะนั้นรีบต้องรีบออกมาตรการควบคุมไม่อย่างนั้นคือปกติของสังคมเวลากลัวเนี่ยเราจะกลัวจะกลัวกันขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้น เดี๋ยวย้ำกับท่านผู้ชมก่อนนะไอ้คำว่าแดนสวรรค์เนี่ยเขาไม่ได้พูดกัน
อืม
พาดหัวพาดเป็นพาดหัวของนักข่าว
ครับอืม
นะครับเดี๋ยวจะเข้าใจว่าประเทศไทยตาเยิ้มกันหมดแล้ว
<laughs> อ่ะแต่ว่า
ซึ่งผมก็ไม่ได้ตาเยิ้มคุณชูวัฒน์ก็ยังไม่ตาเยิ้มคุณธีรัตน์เนี่ยยิ่งตาดี
เออ ครับ อืมอ่ะอ่ะแต่
ตาหวานด้วย
แต่อยากจะได้ของดีๆนะครับอย่าลืมนะครับเซ็นทรัลลาดพร้าวเจอกันถึงวันที่หกนี้นะครับ
ครับ วันนี้ใครไปนะครับ
เดี๋ยวผมกับคุณชูวัฒน์สักครู่หนึ่งไปนะครับอ่ะทั้งหมดคือ
อ๋อ
WakeUpThailand ครับเราสามคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร่วมสนับสนุน Voice ที วี ด้วยการสมัครบัตรสมาชิก Voice พบกับสิทธิประโยชน์รายการพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้น ซื้อสินค้าพิเศษก่อนใคร